และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของเราในวันนี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าจะเสียดายนะคะ เพราะว่าเวลาช่างผ่านไปเร็วเหลือเกิน แต่ว่าตอนนี้นะคะ เราก็จะต้องเริ่มหิวกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่ก็เลยจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาทานอาหารอร่อยอร่อยค่ะแหมมันจะต้องพูดติดขันนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ย อร่อยมากๆเลยกันที่ตลาดบางรักนะคะ ที่นี่มีร้านเด็ดร้านหนึ่งแต่พาคุณผู้ชมไปกินกัน เอาเป็นว่าไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าทรายจะพาคุณผู้ชมไปทานอะไรกันค่ะ ตลาดบางรักหรือบริเวณตลาดบางรักนั้น คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่า มีร้านค้าร้านอาหารมากมาย ที่เป็นตำนานคู่อยู่กับย่านนี้มานานแสนนาน บางร้านก็ทำการค้าขายมามากกว่า ห้าสิบถึงหกสิบ ปีเลยทีเดียว ซึ่งเรียกได้ว่าสุดยอดเลยจริงๆนะคะคุณผู้ชม และในย่านนี้ก็มีร้านอาหารชื่อดังอยู่หลายร้านที่ซุกซ่อนอยู่ในที่แห่งนี้ค่ะ และก็ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าร้านที่เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชิมกันในวันนี้เนี่ย หาทานไม่ได้ง่ายๆนะคะ แต่ว่าจะเป็นเมนูอะไรนั้นนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยไปดูกันเลยค่ะที่ร้านนี้ ร้านเป็ดย่างนายสูงแห่งตลาดบางรักนั่นเองค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านเป็ดย่างนายสูงตอนที่บางรักนั่นเองค่ะอ่ะเดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวนิดหนึ่ง
ค่ะ อ่าโอเค อันนี้นะคะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ พี่เจริญนะคะเป็นเจ้าของร้านนี้นี่เอง
อ่าค่ะ
ครับจากร้านเป็ดย่างนายสูงบางรัก
นะคะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ครับ เจ้าเก่าครับ
อ่า
ครับ
มาขายมากี่ปีแล้วคะ
ค่ะ
เอ่อ ถ้ารวมร้านเก่าก็เลยร้อยปีแล้วล่ะครับ
ตั้งแต่รุ่น
ตั้งแต่รุ่นแรกครับพ่อผมเองครับ
รุ่นแรกคุณ
อ่
ครับ
พ่อค่ะ
า
แล้วก็มาเป็น
ชื่อนายสูงอะครับครับ
ในสูง
อ๋อชื่อนี้เลย แล้วก็มาเป็นพี่เจริญนะ
ใช่ครับ
ก็เป็น
คะ
ครับ
generation ที่สอง
อ่า
อ่า เอางี้เราอย่าพูดพร่ำทำเพลงเลย อ่า
มาดูกันที่เมนูที่อยู่ข้างหน้าเราดีกว่านะคะ
ค่ะ
วันนี้มีอะไรบ้างคะ
ครับเอ่อ
ค่ะ
อาหารหลักๆของร้านเรานะครับ ก็จะเป็นเป็ดย่าง
ค่ะ
ค่ะ
ครับ เป็ดย่างที่ย่างด้วยเตาถ่านครับ
โอ
เป็นสูตร้โบราณครับผม แล้วก็จะมีเอ่อหมูแดงกับหมูกรอบครับ หมูแดงก็จะอบน้ำผึ้งนะครับ
ค่ะ ทำ
ค่ะ
กับ
เองทุกขั้นตอน
ใช่ครับ แล้วก็จะมีเอ่อเป็น สอง เมนูหลักที่แบบหาที่ไหนไม่ได้
นั่นก็คือ
ขาเป็ดยัดไส้นะครับ อันนี้คือเดี๋ยวนี้ก็คือไม่มีที่ไหนทำแล้ว
อ่า
ครับแล้วก็มีขาหมูยัดไส้
อ๋อหายาก ทำ
ยัง ครับผม ยังมีเป็นบางร้าน
อา เมื่อกี้เราแอบเห็นแล้วนะคะ
ครับผม
แบบหน้าตาเนี่ยไม่เคยเห็นเลยใช่
อลังการงานสร้างนะ
ครับ
เขามีชื่อเรียกอีก อย่างอื่นอีกไหมคะ?
อ๋อ เขาเรียกเล่น ๆ ครับ เรียกมังกรห้าเล็บ
ทำไมถึงต้องมังกรห้าเล็บ
ครับ
เหมือนขา
เป็น
ก็มันเป็นขาครับ
มังกร
แล้วก็มีหมูหมัก แล้วก็พันด้วยไส้เป็ด มันจะดูเหมือนแบบเป็นขามังกร
อ
อ๋
ครับผม
ืม
อ อารมณ์เหมือนคล้ายขามังกร
อันนี้เป็น เมนูโบราณหรือเปล่าคะหรือว่าเป็น
ใช่ครับ เป็นอาหาร อาหารโบราณของสไตล์กวางตุ้งครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีทำแล้วในประเทศไทย
ค่ะ
มีแค่ร้านเราเจ้าเดียว
หายาก
อ่า
เจ้าเดียวเลยนะคะคุณผู้ชม
ครับ
ก็
ใครต้องมาชิม
เมนูนั้นละไว้ให้คุณผู้ชมได้มาลองลิ้มชิมรสกันเอา
โอเค
ครับผม
เองอ่า
อันนี้เรามาชิมนะคะ เป็นเมนูโปรดเลยค่ะ ของแอมเองนะ
อ่า
ครับ
คือเป็ดย่าง
เชิญเลยครับ
ให้พี่แอมลองเลยค่ะว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้าง
ชิมก่อนเลยนะโอเค
อันนี้มาทั้งตัวเลยใช่ไหมคะ
เป็ดย่าง ทั้ง
มาทั้งตัวเลยครับ
อ่านี่น้ำซอสก็เราจะไม่ไม่ต้องมีน้ำจิ้มแล้วถูกไหมคะ ก็จะเป็นอันนี้เรียเพียวเลย
คือน้ำราดของเราก็จะทำเป็น เป็น เป็นสูตรของพ่อของผมอยู่แล้วครับ เวลาทานก็จะทานกับพริกซีอิ๊วดำ
อ๋อ
อ
อ๋
ครับผม
ืม
อ
ครับ
ก็เป็นข้าวหน้าเป็ดเห็นเป็นเนื้อเป็ดชิ้นโต
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นไงบ้างครับ?
ๆอ่าฮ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 ่าต้องบอกว่า
นุ่มมาก
นุ่มมากต้องพูดเบาๆด้วยนะ อ่ะ รสชาติเป็นไงหอมไหมหรือยังไงคุณพี่
จะบอกว่าเนื้อเนื้อแน่นนุ่ม
ให้ลองไป
ทรายต้องชิมเองอะ
อ่ะจะใช้ชิมให้สักครู่นะคะ ขอรอก่อน <laughs> ขอสักครู่หนึ่ง ขอคำเล็ก
จะบอกว่า
ๆ อ่ะ
อร่อยมาก
ขอบคุณครับ
จิ้มซอสนิดนึงนิดนึง
คือคุณผู้ชมคะ น้ำราดเนี่ยเขาจบเลยนะคะ ไม่ต้องแบบไปหาอะไรเพิ่มเติมเลย คือรสชาติเนี่ย น้ำราดเนี่ยมันจบเลย กินกับเนื้อนุ่มๆหอมๆเนี่ยจบ
เป็ดย่างรสชาติโรงแรม
เหมือนกินภัตตาคาร
อืม
ครับ
แต่หาซื้อได้ง่ายมาก
ก็คือเนื้อเนื้อเป็ดเนี่ยจะปกติแล้วเวลาข้าวหน้าเป็ดทั่วๆไปอาจจะหั่นด้วย
เหนียว
ชิ้นบางกว่านี้หน่อยแต่นีู้
ถ ก
ถึงแม้ว่าจะชิ้นเนี่ยหนาขึ้นมาหน่อย
เนื้อแน่น
แต่ว่าความนุ่มความหอมแล้วก็น้ำราดเนี่ยมันเข้าไปในเนื้อเป็ดมันอร่อย่มาก
ใช ใช่
แล้วก็ไม่ต้องจิ้มอะไรเพิ่มแล้วด้วยซ้ำอ่า
ถูกเพราะว่ามันจบในแค่จานเดียว อร่อยจริงๆ อันนี้ยอมรับเลยเพราะเหมือนแบบร้านภัตตาคารหรูๆแพง
ขอบคุณครับ
อืม
ๆ นี่ในราคาเท่านี้แล้วได้เต็มๆอย่างนี้นี่แบบสุดยอดเลย
ครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้พักเป็ดไว้ครึ่งตัวอ่ะ
พักเป็ด อ่า โอเค
มาต่อที่หมูอีกครึ่งตัวอ่า
โอเคหมูตัวนี้
<laughs> ตัวนี้ไม่ขายค่ะ
เออตัวนี้โอเค ตัวนี้ไม่ขายด้วย
ตัวนี้ต้องกินสด
เชิญครับเชิญ เชิญ
อันนี้เอาไปหมักทำไหมคะ รับมา
ไม่ได้มั้งคะ จะดีเหรอคะอ่ะอาชิ้นใหญ่เลยก็ได้อ่ะ
<chuckles> อาทรายเรียบ อา น้องทรายนะคะ เขาชอบกินหมูค่ะ อา หมูกินหมูนะ <chuckles> หมูกินหมูเป็นยังไงเอ่ย
อืม
อันนี้เราแตกต่างกับที่อื่นยังไงคะ?
ก็ของเราจะมีส่วนผสมของน้ำผึ้งด้วยนะครับแล้ว
อ๋อ จริงเหรอคะ?
ใช่ครับแล้วก็มีสมุนไพรเป็นสูตรของที่บอกไม่ได้
อืม
อะ เป็นเคล็ดลับนะคะ
ครับ
ไม่มีขายที่อื่นนะคะ
ใช่ครับ
อืม
อยากชิมต้องมาชิมที่นี่ที่เดียวนะคะ น้ำผึ้งเนี่ยมันทำให้หอมนุ่มหรือเปล่า?
ใช่ครับเอ่อมันทำให้แบบหมูเนี่ยมันมีความหวานความหอม
อ๋อเป็นหวานจากธรรมชาติไม่ใช่หวานแบบปรุงแต่ง
ครับ ใช่ ใช่ครับ
อะไรอย่างงี้
แต่เป็นหมูแดงที่หน้าตาอาจจะคล้าย ๆ หมูย่างมากกว่า
ใช่ สีมันไม่ได้แดงเหมือนที่เราคิด
สีจะไม่ได้แดงจัด
เพราะว่าเราไม่ได้ใส่สีเลย
แล้วก็
เนี่ยแน่นอน
อืมแล้วรสชาติก็จะมีความเค็มแบบจีน ๆ เล็กๆ
ครับ
แล้วก็ส่วนน้ำราดเนี่ย ก็จะมีความคล้ายคลึงกับเป็ด แต่ว่าอาจจะซอฟต์ลงมานิดหนึ่ง
ครับ
คือน้ำจะไม่ข้นคลั่กเท่าไร แต่ว่าหมายถึงว่าตัวเนื้อหมูเนี่ยนุ่ม แล้วก็เห็นลายหมูแล้วรู้สึกว่าแบบ
ฟิน
เออ มัน มันเคี้ยวง่ายมากเลยนะพี่แอม เราว่าพี่แอมต้องลองดู
อา
แล้วทานคู่กับขิงดองมันจะอร่อยมาก
ทำไมอะมันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะว่าวิธีการหั่นหรือยังไงด้วยไหม?
เอ่อมันเป็นวิธีการหมักอะครับเราหมักหมักเป็นใช้เวลานานครับ
อ๋อ อืม
อืม
แต่ละอย่างนี่ใช้เวลาในการทำนานไหมคะ?
อืม
ก็นานนะครับเพราะว่าเวลาเวลาย่างก็นานแล้วส่วนเวลาหมักเครื่องก็ยิ่งนานเพื่อให้พวกบรรดา
โอ้โฮ ทุกขั้นตอน
สมุนไพรเนี่ยเข้าไปในเนื้อ
เข้าไปอา
ครับผม
เพราะว่าอย่างถ้าทำวันต่อวันขายเนี่ยค่ะ เราใช้เวลาที่จะขายในวันพรุ่งนี้นี่คือต้องหมักทิ้งไว้เป็นวันเลยไหมคะ?
ใช่ครับต้องหมักข้ามวันนะครับ
โอ้
ครับ
ต้องหมักข้ามวันกันเลยทีเดียว
เชื่อ
ใช่ครับ
เชื่อว่าหมักข้ามวัน เพราะว่าเคี้ยวไปเนี่ยมันนุ่ม มัน มันขาด แล้วมันก็
อา
กลิ่นพวกสมุนไพรเครื่องเทศมันขึ้นเลยอะ
ครับผม
มัน มัน มันแฝงอยู่ในเนื้อนี้เลย
แต่หมูแดงเจ้านี้นะ อร่อย อร่อยแบบ
จีน
เออ มัน
ไม่ใช่หมูแดงแบบบ้านเราที่หวานเจี๊ยบ
อา อันนั้นจะมีความเป็นหวานเหมือนใส่ถั่วเล็ก ๆ แต่นี้มัน
ไม่รู้อะ ไม่รู้แต่เขาว่าอันเนี้ยมันมัน
อร่อยดี
มัน มันหอมเครื่องเทศ
เราจะพูดแค่คำว่าอร่อยดี เพื่อให้คุณผู้ชมนั้นมาลองชิมดูว่าอร่อยดี
ใช่
คำนี้มันจะบรรยายว่ายังไงในแบบของคุณผู้ชมอา
ใช่ ใช่ใช่คือมันอร่อยของคนเรามันไม่เหมือนกันเนาะ แต่สำหรับเราเราว่าอร่อยแบบเนี้ยแหละ
ครับผม
อา อุ๊ย พี่แอม เหลืออีกตั้งหลายเมนูที่เรายังไม่ชิม
ว่า
แต่ว่าเราขอแอบคุณผู้ชมไปชิมดีกว่าอา
ใช่นะคะ เดี๋ยวเราจะแอบชิมหลังรายการค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวให้พี่เจริญค่ะ ฝากร้านนิดหนึ่งว่าร้านอยู่ตรงไหน
อืม
เปิดวันไหนบ้างค่ะ
ค่ะ
ครับผมร้านเรานะครับเอ่อชื่อร้านเป็ดย่างในสูงบางรักนะครับเป็ดย่างในสูงบางรักเนี่ยครับอยู่ตรงข้ามโรบินสันบางรักนะครับ
ค่ะ อืม
เข้าซอยมาเป็นถนนเจริญเวียงนะครับร้านเราอยู่ทางขวาเป็นป้ายแดงๆนะครับ
ป้ายสีแดงเห็นเด่นชัดมาก
ใช่ครับเห็นเด่นชัดมากครับ อย่าเข้าร้านผิดนะครับ
อ่า
ร้านเป็ดย่างในสูงบางรักครับ
เบอร์โทรล่ะ
ค่ะ
ครับ
คะถ้าถ้าสมมติสอบถาม
ครับ ถ้า
อืม
สนใจเอ่ออาหารเราครับให้เราบริการรับใช้นะครับ ก็ ศูนย์สอง ครับ สองสามห้า หนึ่งศูนย์แปดแปด ครับ
อ่
ครับ
เปิดทุกวันใช่ไหมคะ
า
เปิดทุกวันครับไม่มีวันหยุดครับเอ่อ้เปิดตั้งแต่
กี่โมงคะโอ
แปดโมงครับ ปิดถึง สองทุ่มครึ่งถึง สามทุ่มครับ
โอ้โฮ
อาหารมีหลายอย่างอีกมากมายครับ
ค่ะนี่ที่
ครับผม
อ่า
เราเอามาเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ จริงๆมันมีอีกเยอะที่เราอยากจะให้คุณผู้ชมเห็น แต่คือเราไม่สามารถขนมาให้คุณผู้ชมดูได้
อืม
เนื่องจากเวลาและโต๊ะเนาะ
ก็ ใช่ อยากรู้ว่าจะเด็ดขนาดไหนต้องมาทานด้วยตัวคุณเองค่ะ
เออ ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เจริญมากเลยค่ะ
อ่า ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ลุย
แหมน่าเสียดายจังเลยนะคะคุณผู้ชมวันนี้นะ ต้องบอกเลยว่าสามตลาดที่ทรายนำมาฝากคุณผู้ชมนะคะไม่ว่าจะเป็นตลาดน้ำขวัญเรียม ตลาดไทยที่มีทั้งผักผลไม้น่ารับประทานทั้งหลากหลายชนิดนะคะ และตลาดสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือตลาดบางรักที่เป็ดย่างนายสูงนะต้องบอกเลยว่ารสชาติเนี่ย สุดยอดจริงๆค่ะ คนที่รักเป็ดนะคะ ต้องไปทานกันให้ได้เลยนะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ เดี๋ยวทรายขอตัวไปจัดการก่อนละกันค่ะ ว่าจะมีอะไรนะคะนำมาฝากคุณผู้ชมในอาทิตย์หน้านะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพร้อมกับรายการปากตลาดค่ะ และพบกันได้ใหม่นะคะ ทุกวันพุธที่เก่าเวลาเดิมบ่ายสามโมงสิบนาทีถึงสี่โมงเย็นทางช่อง MetroTV โทรทัศน์มหานคร วันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สี่ห้าสี่สามสอง
สวัสดีค่ะ พบกับรายการปากตลาดทุกวันพุธนะคะ เวลาบ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นทางช่อง MetroTV โทรทัศน์มหานคร แล้วก็อยู่กับสายสรีฤทธิชัยเสรีเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะบอกเลยว่าปากตลาดของเรานะคะ รวบรวมตลาดฟินฟินแซ่บแซ่บเลิศๆมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้วละค่ะเอาดักโทษทีและแล้วนะคะคุณผู้ชมเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของเราในวันนี้ นั่นก็คือช่วงที่จะพาคุณผู้ชมยังอยู่กันที่ตลาดเทคขอไม่เหอะ